โอเคครับกลับมาอยู่ในเกม Battle Cat กับด่านมีชื่อว่าแรงกระแทกสีฟ้านะครับ โอเคครับด่านนี้จะไว้เก็บแมวจอมพลังนะครับไปเริ่มกันเลยละกันนะ ไป โอเคครับมาเลยมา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 เซตที่ผมจะใช้ก็จะมีประมาณนี้นะ ไปเลยอย่างลบไปไปไปอย่างลบไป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  โอเคครับเจ้าโดนไปไปไปไม่ใช่โดนดิมันคืออะไรนะ จานดาวเทียมเออ เอ่อนั่นบอสเหรอทำไมมัน โอ้ ฮัลโหล ฮัลโหลแรงขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โห เฮ้ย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 ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ อือหือ ปัญหาคือลูกน้องมันน่ะลูกน้องมัน <laughs> น้องหินไปช่วยหน่อยเร็วน้องหินน้องหินทุบมันสวย โอ้โหรู้สึกว่ามันโดนสกินนิดเดียวมันอะไรอะอะไรอะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โดนลูกน้องตีบ้านแตกด้วย เรียบร้อยครับโอ้บอสเดินเหลืออย่างเยอะ โอเคครับมารอบสองนะมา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 ยังลบไปเหมือนเดิมเลยไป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  มารอบนี้ผมเอาน้องหินออกแล้วรู้สึกว่าพอเวฟไปสะกิดโดนมันมันจะตัดทันทีเลยอะโอ้โหมาละ ดูซิ โอ้แล้วฐานเลือดอย่างเยอะอะฐานเลือดเกือบล้านอะขาดอีกหนึ่งเองเพื่อ โอเครู้สึกว่าบอสมันจะมีหยุดสักพักหนึ่งค่อยกิ้งมาแฮะปัญหาคือลูกน้องมันนั่นแหละผมทำอะไรไม่ได้อะ <laughs> แคนแคนผมมันทำอะไรไม่ได้อะ โอ้โหแล้วลูกน้องมันตีอย่างแรงอะโอ้โห กิ้งใส่รัวๆเลยเอาไงดีเนี่ยอ่าเรียบร้อยตอนนี้ก็แพ้ครับโอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โอเคครับมาใหม่นะ อ่ะรอบนี้เอาน้องน้ำแข็งมาละกันนะครับ ไหวไหมเนี่ยจะไหวไหมอ่ะน่าจะไหวอยู่เพราะน้องน้ำแข็งมี skill slow มัน กว่ามันจะเข้ามาฟาดอีกรอบหนึ่งผมน่าจะเคลียร์ลูกน้องมันได้ก่อน อ่ะแต่ตอนนี้ไม่น่าไหวแล้วน้องน้ำแข็งเดินไปเร็วๆเร็วๆอือหือโดนหนึ่งรอบ เออน้องน้ำแข็งไม่ slow ตัวละตัวละโอ้โหเรียบร้อยไป slow ลูกน้องมันแต่ไม่ slow ตัวบอสเออเรียบร้อยโดนเต็มๆครับ จะไหวไหมเนี่ย โอ้โหผมว่าไม่น่าไหวแล้ว เล่นยังไงอะแมวเหล็กผมก็โอเคอยู่นะแต่เออเรียบร้อยครับเลี่ยมโดนตีแล้วโดนวาร์ปกลับไปข้างหลังก็จบแหละ มันเข้าบ้านผมได้เรียบร้อยครับแพ้อีกหนึ่งรอบครับ โอ้ยยากเกินชนะกันยังไงครับเนี่ย โอเคครับผมว่าผมต้องรอให้ตัวผมพร้อมกว่านี้แล้วล่ะ ตอนนี้ยังไม่ไหวครับ โอเคครับไว้เจอกันครับ ตอนนี้ผมพร้อมนะ โอเคครับกลับมาอีกครั้งนะกับเจ้าแรงกระแทกสีฟ้านะ โอเคครับรอบที่แล้วทำผมไว้หนักจัดเลย ผมทำอะไรมาไม่ได้เลยอ่ะมันโหดเกิน โอเคครับ รอบนี้ต้องชนะ อ่ะรอบนี้ผมเตรียมแมวมาแล้ว ประมาณนี้อ่ะแล้วผมก็ เจ้านี่เลย ขอวิวัฒนาการมาเลยแล้วกันนะรอบที่แล้วไม่ได้ใช้ มา เตรียมมาสู้โดยเฉพาะเลย เจ้าสุริยะตอนนี้กลายเป็นอะไรอ่ะ ไหนดูซี่เสริมแกร่งแล้วกลายเป็นตัวอะไร แมวเย็นแค่นี้ไม่มีอะไรเลยเหรอ อ่ะ แล้วก็ เออ เอางี้เลยละกันนะ เอางี้เลยละกันนะใส่เข้าไปเลย มาไม่ตายให้มันรู้ไป โอเคครับเรียบร้อยครับโอ้ยยากจริงอะเนี่ย อายแย่ว่ะ ทำยังไงดีเนี่ยไม่รู้วิธีจะชนะเลยอ่ะโอ้โหยากจริงยากจริงยากจริงโอ้โหไม่ไหว น่าจะอยู่กับมันยาวๆครับเจ้าว่าเนี่ย เออรู้สึกว่าเซตนี้น่าจะโอเคอยู่ โอเค ต้องมีตัวรับเท้า อ่าเรียบร้อยแพ้ครับโอ้ย ยากว่ะ ก็ก็เอออ่าเรียบร้อยแพ้ อ่าหงุดหงิด หงุดหงิดสุดๆโอ้โหเอ้ยเออเออเรียบร้อยแพ้ โอ้โห เขาชนะกันยังไงวะ โอ้โหเรียบร้อยครับ เหลือกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย หกสิบสาม เออผมรู้ละ ผมรู้ละ สามสิบเปอร์เซ็นต์สินะผมรู้ละ โอเคครับเอาน้องหินไปช่วยแล้วกันนะน้องน้ำแข็งมาเพิ่มอีกหนึ่งครับ ไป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 เออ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 ไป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  ช่วยหน่อยโอเคโดนน้องหินไป อ่ะถ้า carry มาด้วยน่าจะมีโอกาสขึ้นเยอะเลยครับ อืมกระเด็นไปไกลๆก่อนกระเด็นไปไกลๆก่อนขอเคลียร์ลูกน้องก่อน ไปครับไปครับไปครับ โอเค carry มาละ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  อ่ะถ้า carry ได้เผาเผามาดิโอเคโอเคโอเคโอ้โหอืมอืม carry เผาสวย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 เรียบร้อย โอเคมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนี่นา แล้วผมแพ้ได้ไงวะ แพ้เยอะด้วย <laughs> ยังจะร้องไห้ รอบนี้ ขอขอแมวได้ไหมรอบนี้ขอร้องละขอร้องละ ขอแมวได้ไหมก่อนที่มันจะไหลยาววะก่อนที่มันจะไหลยาวมากกว่านี้ขอแมวได้ไหม ขอนะขอนะขอนะขอร้อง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 อ่าสักทีเถอะเรียบร้อยได้ไหมไม่ได้ด้วย ไม่ได้ด้วย อ่าอะไรอะรางวัลกำลังรอคุณอยู่ กลับไปยังฐานทัพแมว เฮ้ยเฮ้ยจบตอนเที่ยงคืนพอดีด้วย ปัญหาคือไม่ได้แมว เฮ้ยไม่สิได้สิเพราะมันยังเหลือเวลาเยอะ โอเค โอเคต้องได้อยู่แล้วแหละแต่มันแค่ออกมาเฉยๆ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ตกใจหมดนึกว่าจะไม่ได้แมวซะแล้วโอเคแรงกระแทก สีฟ้า ลองไป วิตามินไหม ขอลองสักตาแล้วกันนะ วิตามินวิตามิน <laughs> เล่นพี่เลนอีกแล้วเล่นพี่เลนอีกแล้วไง ก็ในเมื่อยังไม่ได้แมวก็ลองวิตามินหน่อยละกันอยู่ไหนเนี่ย ไม่ใช่กิ้งก่า แรงกระแทกสีฟ้านี่นี่นี่ใช้อันไหน โอเคใช้อันนั้นด้วย นะ เราผ่านได้เราก็ต้องผ่านได้อีกรอบหนึ่งมาครับ ยังไงก็ต้องผ่านได้ มา ทำตามสูตรที่เราทำเมื่อกี้ ถ้ายังแพ้ก็แปลว่าเราพลาด มาครับ จบจบจบได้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 ไหมได้ไหม โอ้โหมันได้ยากขนาดนั้นเลยเหรอ โอเคครับ สูตรเดิมครับ เรากดอย่างนี้ เอาไม่ใช่ ไปด่านปกติครับ เราก็ มากด แรงกระแทกสีฟ้าเออ แล้วก็ปิดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วเราก็กดตรงนี้ โอเค เฮ้ยมันได้แมวจริงไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อน หาง่ายมันก็เขียนอยู่หาง่ายทำไมผมไม่ได้บนเรื่องสองสองด้าน ดวง เราไม่มีดวงเลยอ่ะ ผมดูวิดีโอแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับเรียบร้อยครับดูวิดีโอเสร็จละ หวังว่าน่าจะได้นะ ถ้าไม่ได้แล้วก็นะ กดหนึ่งรอบ ได้ไหม โอเคครับได้ อ่ ได้มาแล้วครับ ได้แมวอะไรมา อ่า แมวจอมพลัง อ่ะ เป็นแมวอะไรอ่ะ แมวเล โอเคครับ ก็ถือว่าดีนะแมวเลเนี่ย จะได้ไว้ใช้ตบด่านมงกุฎที่สี่ อ่ะ เดี๋ยวผมไปอัพ อัปเกรดเลยละกันนะ โอเคครับ นี่คือเจ้าแมวจอมพลังนะ อ่ะ แมวฮีโร่ใส่ผ้าคลุมบินอยู่ในอากาศ พร้อมกังวลว่าจะโดนไล่ออกจากงานพาร์ทไทม์ ลดและหยุดยั้งคลื่นโจมตีของศัตรูไร้คุณสมบัติได้ หืม หืม อ๋ออ๋อลดลด damage โอเค แล้วก็ เอ้ย เลื่อนทำไมเนี่ย แล้วก็หยุดคลื่น อ่ะ สามสิบเลยละกัน โอเคครับ แมวจอมพลัง สามสิบเลย อ่ะ เรียบร้อยครับ ไม่ไม่ไม่เรียบร้อยครับ สามสิบ ไป เดี๋ยวไปดูหน้าตามันดีกว่าครับ